ทีนี้พวกเราไปเล่นโปเกมอน
โอเคต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีผมเป็นตัวพีจีครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
ทำไมอ่ะ
รู้ใช่ไหมโอกาสน้อยขนาดไหนที่ได้ Fist of Darkness 3อัน
ซึ่งเพื่อนผมเนี่ยทั้งสามคนไปตีเจ้า
น่าน้อยมากอ่ะ
มันโคตรน้อย
ทะเลมา ได้ Fist of Darkness
เดี๋ยวไปเจอกันตรงเกาะนั้น
เดี๋ยวทุกคนเงียบ
แค่ได้ Fist of Darkness เจอ
อ๋อ
ฟรีบีก็ยากแล้วแต่ได้
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลคือ ทุกเราอัดคลิปอยู่ตอนนี้คือท่านผู้ชมครับ คือตอนนี้เนี่ย เพื่อนผมคือแต่ที่เรามาครับ ตอนนี้คือเพื่อนผมทั้งสามคนเนี่ย ไปตีเจ้าทะเลอยู่ๆได้ Fist of Darkness ทั้งสามคนเลย นั่นแหละ เราอัดคลิปอยู่
Fist of Darkness มีโอกาสเท่าที่เขาอ่านวิกิมานะ
นี่เนี่ย
Fist of Darkness มีโอกาสแค่10%ที่มันจะเกิด ที่มันจะฆ่าฟรีบีดไปเดี๋ยวโตอยู่ไหน โต
อยู่ที่คาเฟ่เดี๋ยวเราเปลี่ยนผลก่อน คือมันมีโอกาสแค่แบบหนึ่งในเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหแบบ โคตรดวงดีอ่ะ
คือฆ่าเจ้าทะเลตัวหนึ่งก็10%เนี่ยเดี๋ยว โตดูนี่นะ Fist of Darkness Fist of Darkness
แต่เราชอบเรียกมันว่าหำของเจ้าทะเล
ได้ Fist of Darkness 3 อันไป
สามอันติดต่อกันโอเค
ที่
ทุกคนระวังห้ามตายนะ
อะไรอะไร
เรารวยแฟกไหนนะทีใส่ก่อน ทีใส่เข้าไปก่อนหรือไม่ก็โอโซนอะทีหรือไม่ก็โอโซน
ทีใส่เข้าไปก่อน ทีใส่เข้าไปก่อนเราว่าเพราะว่าทีเวลน้อยสุด
มันโอกาสน้อยขนาดไหน
ใช่ใช่มันโอกาสโคตรน้อยอะแบบโคตรของโคตรของโคตรน้อย
เดี๋ยวนะแต่เขาขอทีหาทีโตแป๊บนึง
โอ้ชิดแค่แบบ my god my god เลือดอะไรครับเนี่ย
ได้ Fist of Darkness มา3 อัน
โอ้โหแบบมันโอกาสหนึ่งในล้านชัดๆ มันคุณถามจริงดิ มันเคยมีใครได้อย่างนี้ไหมเนี่ย โอ้ my god น่าจะเป็นคนแรกของเกมเลยแหละหรือมันมีแล้ววะเออช่างมันเถอะ น่าจะเป็นคนแรกของเกมอะ คือตีเจ้าทะเลหนึ่งตัว ทุกคนได้ Fist of Darkness หมดทั้งสามคน
ไม่แล้วรู้ไหมทำไมได้เพราะว่าทีอยากใส่ทีอย่าเพิ่ง
ทำไมได้ถึงได้อะ
พี่รออยู่พี่รออยู่พี่รออยู่
เขาบอกไปว่า หวังว่าจะได้ Fist of Darkness นะ
ได้มาสามตัวแบบสามคนเลย
เที่ยวเลยเที่ยวเลยเที่ยว
I'm just useful when he knew he ไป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 แป๊บนะ
พี่ตูได้ Fist of Darkness 3 อันอะ
โอ้โห โอ้โอ้ชิชิชิโดนกับ ปั๊บ จะโชว์กากให้คนดูไม่ได้
ครับ
ได้ Fist of Darkness 3 อัน
ใช่ ตีเจ้าทะเลหนึ่งตัวได้ Fist of Darkness สามอันคิดดู การหนึ่งในล้านอ่ะ เรา
เขารู้ว่ามีอะไรหายากกว่า
โอ้ชิ อะไรอะ
การหา shiny โปเกมอนหนึ่งตัวเพราะว่ารู้ใช่ไหมว่า shiny โปเกมอนตัวหนึ่งโอกาส1 ใน 8,000 ซึ่ง shiny โปเกมอนใช้เวลาเขาตัวหนึ่งกว่าจะได้นะ6 เดือน
อ่าฮะโอเค
ตอนนี้เขา shiny หลายตัว
หมายถึงการ์ดโปเกมอนใช่ไหมเออเราไม่ค่อยได้สะสมเราก็เลยไม่ค่อย
ไม่ใช่การ์ดโปเกมอน โปเกมอนในเกมมันเลยอะโปเกมอนในเกมมันเลยอะ
อ๋ออ๋อ โอ้โหเดี๋ยวนั้นมันก็กระเด็นอีก <coughs> อืมโอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ติดอีก skill โอ้โหเกมสุดยอดเกมดีชิบเป๋ง เอาจริงๆนะตอนนี้ตอนอัดวิดีโอเนี่ยคอมเราค่อนข้าง lag นะแบบ เป็นแบบนี้ประจำอ่ะ
ทุกคนล็อกมันทุกคนล็อกมันทุกคนล็อก
อืม โอ้เรา อืม
ที่
ถ้าเห็นใครใช้ผล Dark Awake
อ๋อ
ถ้าเห็นใครใช้ผล Dark Awake คือมันคือเขานะเพราะว่าหนวดดำมันใช้ Dark Awake ไม่ได้
เดี๋ยวสิพี่ หาเอาเหรอ ไม่ประมาณ
อ๋อ ตรงนั้น <coughs> อ้าวไม่โดน หนวดดำแกรอดไปนะ ไม่หนวดดำฆ่าหนวดขาวเดี๋ยวฉันจะแก้แค้นให้หนวดขาวเองเออ นี่ฆ่าหนวดขาวอะฮะฮะฮะหนวดดำหึ หึได้เวลาแก้แค้นหนวดให้หนวดขาวแล้ว ไอ้ยอืมฆ่าหนวดขาวอะฮะ ล่าสุดเนี่ยจะได้ผลของเมาโก้แล้วนี่เห็นหน้ามาใน YouTube แต่ก็ไม่รู้นะ
หนวดขาวคือแฉะมาก มันอายุ79แล้วมันเดสแล้วมันทำลาย the entire Marineford
อืมแล้ว <coughs> เราจะแก้แค้นให้หนวดขาวเอง ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย
แฉะ
เออไอ้เหี้ยทั้งน่าเกลียดทั้งอ้วนเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวโดนหาว่าเหยียดคนอ้วน
เคลียร์โตแซดหน่อยเซ
ไม่แต่คือเราก็อ้วนอยู่อะ จะโอ้ยชิ
มันค่อนข้างอ้วน
เออใช่ใช่
เพราะอะไร มันแต่พาย
อ่ะแต่เราขออนุญาตเหยียดมันหน่อยนะคือเราไม่ไหวจริงๆมันฆ่าหนวดดำไอ้ยมันฆ่าหนวดขาว เราก็ต้องเลยต้องด่ามันแรงหน่อย
หนวดดำฆ่าหนวดดำ
ไอ้หนวดดำฆ่าหนวดขาว <laughs> แปลกไหมเรียกชื่อผิดโอ้ไอ้เบิร์กไอ้ อืม
เออ ก่อนเดี๋ยว
แล้วปรากฏว่าถ้าเราตี3ตัวแล้วเราได้ Dark Cloak มาไอ้ Black Cloak มา ไอ้ผ้าคลุมหนวดดำเนี่ยมันจะเป็นไง เนี่ย มาตัวต่อไปตัวต่อไปให้โอโซนโอโซน
เดี๋ยว
โอโซนโอโซน
คุณอิน
เปิบเขาให้ ตัวที่2 ปึ๊บค่อย โอ้โห ตอนนี้ค่อนข้างแหลกมาก โอ้ my god
ตอนนี้
มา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 
ผมไม่กระตุกเลย
โอ้โหโอ้
โอ้ชิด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  ชิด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 ปุ๊บ
ตีได้ Fist of Darkness 3 อัน
ที่จะตายแล้ว
คลิปนี้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีเมื่อผมตีเจ้าทะเลแล้วได้ Fist of Darkness 3 อัน 3 คน
ได้
มันเยอะที่เป็นคนแรกที่ใส่พวกปากที่คนตายไปแล้ว
คือเราน่าจะเป็นคนแรกของเกมเลยที่แบบตีเจ้าทะเลแล้วได้ Fist of Darkness ทุกคน โอ้ my god นี่มันโอกาสหนึ่งในเท่าไหร่วะเนี่ย
ออโต้เป็นคนได้ไม่ใช่ภาษา
ที่มันได้ ไม่รู้อะ
ฆ่าหนวดขาวใช่ไหมฮะ เราจับสปามาแล้วก็กระทืบแกนี่แหละหนวดดำ ไอ
โอโซนคือพระเจ้าแห่ง โอโซนคือพระเจ้าแห่งการ โอโซน
ได้
โอโซน is God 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 อุซอป
เทพเจ้าแห่งการอะไร
The God อุซอป God is the God โอโซน
ไอ
ไปสา skill ใส่มันรัวๆเฮ้ยเราลืมแปลงร่างเป็น
พี
ร่างมังกรเฉยเลย โอ้จะได้โชว์เอฟเฟกต์ที่เทพละ
พูดแล้ว
เฮ้ย
โชว์เอฟเฟกต์ที่กระตุกกระตุกแล้วพี่
นี่เดี๋ยวเราทุกคนเตรียมตัวรับแรงกระแทกของเอฟเฟกต์ไว้นะ
เสร็จ
มาแล้วเราก็ด้วยเราต้องเตรียมตัวไว้ด้วย
โอ้
มันไม่กระตุกเลยรู้ใช่ไหมมันไม่กระตุกเลย
จริง
มันกระตุกเลยเหรอ
ไม่กระตุกเลยของเขาอะ
แต่ของเราก็ไม่กระตุกเหมือนกันนะ แปลกแปลกแปลกเวลาใช้นี้มันก็กระตุกดิ เพราะมันกราฟิกแม่งโคตรแบบโอ้โห
แล้วก็ได้
โอ้เนี่ยมาได้
ฮีโร่สได้
เอามา
ที่เขาอยากตีเพราะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะแบบนี้เขาอยากได้แบบนี้
ตัวจริงก็สั่งเลย
เราอยากได้ผ้าคลุมเดือดดำ เผื่อได้เผื่อได้
ถ้าคุมหนวดดำคือมันเพิ่มการโจมตีกับเพิ่มเลือดแต่ว่ามันไม่เพิ่ม speed ซึ่งน่าเสียดาย เพราะอะไร มันคือผ้าคลุมอันเดียวในเกมที่มันระดับ mythic อะ แล้วทำไมมันไม่เพิ่ม speed นั่นคือคำถาม
เพราะว่าคนใส่คือ โอ้คนใส่คนแรกคือคนอ้วนเหมือน
ว่าที่ ไม่เข้าใจ
ไอ้หนวดดำ
ที่เคยเห็นไอ้คลิปของมีมแก๊สแก๊สแก๊สไหมที่มันมีคนอ้วนไปแข่งมาราธอนแล้วมันชนะ
อ๋อ
ฮะ เดี๋ยว
เรียสิพี่แด
มีมแก๊สแก๊สเราชอบอะมีมนั้นอะ นี่มึงเตรียมตัวรับเอฟเฟกต์ไปดิ
เราไม่รู้เลย
เคอัดอยู่ เคมีการย้ายไปดูโปรแกรมอัดด้วย ยอดจริงๆตัวพีจี ทำได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน ปุ๊บเขาให้ตายเราไม่ได้ผ้าคลุมหนวดดำหวังว่าตัวสุดท้ายเราจะได้ มา เนโมถึงตายกันแล้ว หามของเจ้าทะเลไปเสียบเอ้าอ๋อ ไปนี่คือตัวสุดท้ายละ ปิ้ว
นี่
มา
logic ของเกมนี้เขาถือ water key แล้วเขา เอาไปใส่
เออทำไม
แล้วคือ logic เขาถือ water key แล้วเขาเอาไปใส่แล้วมันใส่ได้
มันใส่ได้แล้วหนวดดำมันก็ปรากฏตัวออกมาเลยเหรอ
คือเขาพยายามหลอกพวกอยู่ โดยการแกล้งไงแต่ว่าปัญหาคือพอเขาใส่ water key เข้าไปมัน summon ออกมาแต่ว่า field of damage มันหาย water key อยู่
เอาจริงดิ
ดูดิ
งงแบบงงมากอะ
ดูสิบอลของ
เตรียมตัวรับแรงกระแทกของเอฟเฟกต์นะ ค่าหนวดดำไอ้คุณหนวดขาวเหรอไอ้ หนวดดำเวเด้ยทั้งอ้วนทั้งน่าเกลียดไอ้ปื้อเอ้ยเราขอเหยียดหน่อยนะมันฆ่าหนวดขาวอะอย่าว่ากันเลยนะท่านผู้ชม แต่ปกติผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วแหละแต่ไอ้นี่มันไม่ไหวจริงๆ
ถามหน่อยว่าท่านผู้ชมได้ยินออโต้ได้ยินเขาไหมตอนนี้
ได้ยินดิ
แบบ
เราขอเหยียดหนวดดำนะอันนี้ไม่ว่ากันนะเพราะว่ามันฆ่าหนวด
โอโซน
ขาว
ปกป้องโอโซน
โอ้โอ้ปกป้องโอโซนเลือดโอโซนจะหมดโอเคโอเค ไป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  ปุ๊บค่อย ลากคอหนวดดำมากระทืบ จัดคอมโบไป
โอโซน
ตึ๊
จะแตก
เออ มีไหนวะ หนวดดำไม่ได้เจอกันนานเอ้ยเพิ่งเจอกันไปเมื่อกี้นี่หว่า
ไม่ได้เจอกันโคตรนานเลยเพิ่ง summon มา
ไม่ได้เจอกันโคตรนานเลยเพิ่ง summon มาสุดยอดโอ้
ระยะไกลมากค่ะ
อืม โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวพี่เปีย
สวัสดีเนียนสวัสดี
โอ้
วันดี
ถ้าเค
เราโด
แค่
โตจะมาพวกเรา
นหนวดดำดู
เคโตตีไม่ทันแล้ว
อืม
อะไรนะ
เรากำลัง
เออ
ห้า
เราบูลลี่มันอยู่
โอ้โอ้ fuck
บูลลี่มันอยู่
โอเคตอนนี้โตกำลังโดนแม่ดูนับนะจำเถอะเดี๋ยวเราต้องตีหนวดดำ เออโอ้ยชิดชิด อืมอืมอืมโอ้เราไปดิเออ
อันนี้
ปล่อยมาจากโจทา
ถ้
จะทำให้เสือได้
โร่
า
ใช้แคนว่า
คือเคโตตีไม่ทันแล้วนะบอกไว้ก่อน
อืมเอามิดเอลปื้อไกบิดล็อกอีก อ้าวโดนกระวนกระวายไปดีรับความเจ็บปวดไปที่แกทำกับหนวดขาวเอา เอาล็อกไม่โดนอีก โง่จริงๆ
บอกไว้ก่อนนะว่าถ้าเคโตจะมา
อันนี้เป็นงานที่ทุกคนต้องส่งหนูก็ทำเลย
หมายถึงงานอะไร
ไม่เห็นมีรูปเลย
ไม่บอกว่าให้ใส่รูปก็ได้หรือไม่ได้ให้ใส่รูปก็ได้
งานโปสเตอร์วัน
อืม
มั้ง
พี่โบทำนะมันเขียนน่ารักเชียว
มันทำเสร็จไปแล้วโปสเตอร์วัน
จับคอลากคอหนวดดำก่อน แล้วลาก หนวดดำมากระทืบ มันอยู่ไหนวะ factory ก็เปิดโอ้โห
เดี๋ยว
my god
speedrun ทุกคน speedrun ทุกคน
speedrun
เห็นไหม ไปไป
เอาอีกเปิดไอ้ไม่โดนอีก
เอ็มมาเราแลชิโอ
อ๋อเราไม่ได้ผ้าคลุมหนวดดำเลยสุดยอด
อ๋อต้อง ควรเรือ ควรเรือสิวะหน่อย
spawn เลย spawn เลย spawn เลยเดี๋ยวเราไปตี factory ก่อนต้องไปตีรีบตี
รู้ไหมเขาเกิดไหนเขาเกิดไอแคสอน
What the fuck
ไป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 อ๋อต้อง
เดี๋ยวโอเค
ไปก่อนเลยเขาไปก่อนเลย
ไป โอ้โหอันนี้ต้องไปตี factory ตีหนวดดำยังไม่พอ
คิดดูตีเจ้าทะเลตัวเดียวที่ฟิตสามมันเนี่ย
อ่ะคือแบบนี้
เออคิด
ตีเต้า
ดู
เดี๋ยวฟังก่อนคือตีเต้าทะเล ทะเลตัวหนึ่งได้ ฟิสเจ้าในสามอันเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วเวลาตีฝั่งสามอันก็มี factory อีกนะบรา
หวังว่าเราจะได้ของดีนะ
โชคดีเกิน สรุปได้มังกร
สรุปได้ผลมังกรเออ นั่นแหละ
แล้ว
โชคดี
ก็คือแบบ bro
วันนี้วันโชคดีวันนี้
วันเป็นวันที่โชคดีมากแล้วพรุ่งนี้ก็วันหยุดอีกโอ้ my god จะอะไรจะโชคดีขนาดนั้น
โอ้
ถ้าได้ผลเขาจะ
ซิ่ง
happy มากเพราะมันเป็นผลที่เขาอยากได้มา
เอาพูด ถ้าได้ผลเพื่อนเดี๋ยวเราจะให้เนนโมนะ
ถ้าได้
ชาร์จ skill ก่อน
ผลสปริงเพียแค่ปีคือกินไม่ได้เพราะว่าทีเนี้ย
ไม่
หาไม่ดี
เขาอยากได้แค่ผลเดียวตอนนี้
ไป มาเตรียมรับแรงกระแทกของเอฟเฟกต์
ผมก็คือ
เอ็มมาดาเดียวแรกอยู่
ต่อยไปดีแล้วตอนนี้เอฟเฟกต์เราโคตรเหล็ก โคตรของโคตรเหล็ก โอเค มาเลยพร้อมเสมอครับ
เปิดมาเดียว
ก็จะแตกแล้วนี่เห็นว่าก็จะแตกแล้วนี่เออเอาอีกเอาอีกเอาอีกตะปัว เออ ตรึด เอาแต่เดี๋ยวเราได้พุทธแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเนโม เฮ้ย เฮ้ย
เขาเดาว่าผลบอม
บอม
ใช่
<laughs> โดนแกล้งไปดีหนึ่งสเต็ป
ว้าวโดนแกล้งมากเลยนะเขาบอกว่าผลบอมแล้วมาคือผลบอมโดนแกล้งมากเลยใช่ไหม คือโคตรของความโดนแกล้งอ่ะเขาเดาถูกอ่ะโดนแกล้ง
โหโดนแกะโอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับที่ผมขอก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตาม subscribe ลงในแชร์ด้วยนะครับสำหรับที่ผมขอก่อนสวัสดีคร
3 ชั่วโมงัเรื่องอะไรก่อนนะครับ
บ <laughs>